พี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านและผู้ติดตามข่าวนี้อยู่ครับวันนี้ ผมอดีตกำนันประสานนิยมทรัพย์ อดีตกำนันตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองกาญจนบุรี และน้องศศิมาอาสูงเนิน ที่โดนกล่าวหา ในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2518 58 เมื่อเร็วนี้ โดยหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐหน้านี้ โดยผู้แจ้งผู้กล่าวหาโดยนายอำเภอเมืองกาญจนบุรี พร้อมปลัดสารธรบอกเกิด หัวหน้าทะเบียนปัจจุบันนะครับ ได้ให้การ ออกแถลงข่าวแล้วก็ให้การกล่าวหา ว่าผมนายประสานนิยมทรัพย์กับพวกเป็นกวนแก๊งปลอมบัตร มันไม่ถูกต้อง เดิมในปี 5051 ในขณะนั้น กระทรวงมหาดไทยได้มีนโยบาย ให้ นายอำเภอทุกอำเภอ แจ้งในที่ประชุมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้เป็นนโยบายให้ออกสำรวจ บุคคลต่างด้าวที่ไม่มีฐานะทางทะเบียน ในพื้นที่ แจ้งนโยบายในที่ประชุม แจ้งนโยบายในที่ประชุมว่าให้กำนันผู้ใหญ่บ้านออกไปสำรวจบุคคลต่างด้าว แล้วมีแบบฟอร์มให้เสร็จเป็นแบบฟอร์ม 89 กับ 89/1 ไปสำรวจเพื่อ ทราบที่อยู่ชื่อ กรอกในแบบฟอร์มแล้วก็เซ็นชื่อได้ก็เซ็นแต่ไม่ได้ก็ปั๊มลายนิ้วมือในแบบฟอร์ม 89 ส่งให้อำเภอ ในวันนั้น นายอำเภอได้กล่าวนโยบายตามการปกครอง แจ้งในที่ประชุมครม.ลงมติ นะตามนโยบายภาครัฐ ที่ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทำการตรวจสอบบุคคลที่ไม่มีฐานะทางทะเบียน ให้มาขึ้นทะเบียนกับตามภาครัฐ เป็นนโยบายเพื่อตรวจสอบควบคุมดูแล บุคคลเหล่านี้ทำการผลักดัน ให้เกิดผลปฏิบัติ เป็นผลปฏิบัติอย่างจริงจัง ผมไม่ได้ดูแลบุคคลเหล่านี้ในพื้นที่เท่านั้น ยังมี